สวัสดีครับ วันนี้ก็มาโมรถไถครับ เตรียมตัวอัดฟาง เป็น สามสี่ สามสูบครับ
ให้ดูช่วงหลังก่อน ช่วงหลังเสร็จ
อ๋อ ช่วงหลังเสร็จแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลล้อทำสีครับ บิ้วใหม่ บิ้วใหม่ ปีนี้รถไถใช้กี่ สองคันบ่
สี่คันครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง
ปีนี้เครื่องอัดฟางสี่คันครับ แต่มีรถไถสองคันครับ ยังรออีกสอง น่าจะเช่าอีกสองคัน นี่โมครับ ตอนนี้พากันโมครับผม ดูเก็บเกี่ยวเสร็จก็ลุยอัดฟางกันต่อครับ ตัวนี้ช่างดุกดิกก็ โอ้ ได้ชาร์จซิ่งมานี่ ได้สตาร์ทซิ่งเนาะ ก็แบ่งหน้าที่กันทำครับ คันนี้ติดโบครับผม ไหนโบ โบรุ่นไหน อู้ โบให้มันยืมเถอะ
แรงจัด
แรงจัด เดี๋ยวจะทำ ถอดโบทำสีเนาะ นี่ ท่อกรองซิ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเสี่ยอั๋นครับ ซ่อมทุกอย่างครับ รถไถต่อรถดั้ม สนใจก็สอบถามได้ครับผม ฝั่งนี้ก็เชื่อมครับ เชื่อมท่อไอดีครับผม เสี่ยอั๋นครับ ก็รถสีเหลือบวิบวับก็เสร็จเรียบร้อยครับ รอส่งลูกค้าครับผม นี่ สีเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วนะครับผม ประกอบส่วนด้านหลังก่อน เพราะด้านหลังเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนซีลล้อ ซีลอะไรเรียบร้อยครับ คันนี้สามสี่ก็มีอีกคันหนึ่ง L50 เกาะโบ เป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับผม อีกคันหนึ่ง คันนี้น่าจะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะครับ ใครขับคันนี้นี่ เต้บ่
อาจจะ
อาจารย์ขับบ่ โอ้ คันนี้อาจารย์ขับ เต้ขับอันไหน 50
ไม่รู้
ขับไป 50 หรือแมคโคร
ไม่ได้ไปอยู่ทีมเจนะ
อ๋อ อยู่ทีมเจ โอ้ เออ สงสัยทีมเจจะคุม
ก็
รถขุดเนาะ น้องเขียว
ไม่เจ๊ก็มีรถไถกับเครื่องอัดฟางเขาบอกว่าจะอัดของตัวเองเสร็จแล้วเขาจะอัดมานี้แล้ว
อ๋อ ใช่ใช่มีรถไถของเจอยู่นู่นเนาะ4ตัวใช่ใช่ เจก็มีชุดหนึ่งนะครับมีรถเกี่ยวข้าวก็รถไถ ก็อัดฟางอีกชุดหนึ่ง น่าจะ4คันนะครับทีมนี้ จวดจวดจวด ปีนี้ไปไหนดีโคราชบุรีรัมย์
ถ้าไม่ได้ขับก็จะไปอยู่กับพี่ตั้มที่โคราช
โคราชอ๋ออยู่กับสายร้อนเนาะ
ร้อน
สายร้อนอยู่ที่โคราชโอ้แล้วใครจะขับแมคโครนี่
ก็คอยวิ่งมาไปกลับมา
ทำยังไง วิ่งไปวิ่งมาโอ้ ช่วงนี้ฤดูรถอัดฟางกับแมคโครก็จะลงพร้อมๆกันนะครับ แต่ปีนี้ รถอัดฟางทั้งรถ ดินน่าจะวิ่งลำบากหน่อยครับผมดินมันชื้น ปีนี้ ฝนมาตอน ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วครับผม โอ้ ก็ลำบากหน่อยนะปีนี้นะครับ นี่เตะ คนขับแมคโครครับ ดุกดิกไฟตลอดครับ นี่ถอดเทอร์โบทำอะไรนี่
ทำสี
ทำสีโอ้ เทอร์โบของอะไรนี่รู้จักรู้ไหม
ไม่รู้
ไหนดูก่อนดิ ไหนมองไม่เห็นเลย เออของอะไรเนาะ ก็ไม่ทราบโตโยต้าหรือเปล่า ของรถกระบะโตโยต้าหรือเปล่า ของอะไรเนาะ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ รอชมตอนเสร็จว่าจะออกมาแบบไหนจากสภาพที่ว่าดูไม่ได้เลยคันนี้เนาะ นี่ส่วนด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ช่วงหลังเดี๋ยวจะประกอบไปแล้วช่วงหลังเดี๋ยวมาดูช่างดุกๆก่อน โอ้ทำอะไรครับนี่ ฮะ
ล่าง
ฮะ
สีทำสี
ทำสีอ๋อทำสีใด โอ้
สียัง
เขียวแดงเหลือง
สียังไม่แห้ง
เหมือนไฟแดงเลย โอ้ ดุกดิกไฟตลอดครับ โอ้ ลูกคูอย่างพุ่งเจียเลยเกียร์ เสี่ยอันครับผมเสี่ยอันก็เชื่อมครับ อยู่นี่ครับ เสี่ยอันเสียเกียรติ โอ้ ถอยดีถอยดีเสร็จเรียบร้อย โอ้เงียบแล้ว
ฟังนะ
นี่
ยีโน่
เอาแกล้งกันแล้วครับผม
ระเบิดเลย
พร้อมเด็ดอุตส่าห์จุดไฟอาจจะมันไปอบในโต๊ะเตาอบเฉยเลย
เอออาจ อันนั้นลูกหมดทางเลย
มันแห้งเนาะ
ไปมัดหน่อยตานี่เรียนทางอยู่
ไอ้กุศลเกลียวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวจะประกอบแล้วครับผม นี่
เด็กๆตักเกลียวไปไหน
ประกอบล้อด้านซ้ายแล้ว ให้ดูก็ถอดเทอร์โบก่อน เทอร์โบทำสีครับ นี่ โอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ บิวรถไถครับผมช่วงฤดูการอัดฟางครับผมสวัสดีครับ